สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 31 ตุลาคม 2564 นะครับเนาะวันนี้ก็เป็นมือโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ได้รับสายด่วนมาจากพระอาจารย์นิรนามเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นจะให้ตัวเลขครั้งแรก มีเงินแสนก็ซื้อเป็นแสนเลยเพิ่นมั่นใจนะครับเลขความฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นนั่งนิมิตเอากับความฝันเนาะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะว่าพระอาจารย์นิรนามเพิ่นให้งวดแรก มันจะเป็นตัวเลขตัวใดแน่ จะถูกใจท่านผู้ชมบ่ก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
อาจารย์ก็จะให้โชคเด้อนี่ เป็นมือสักดีวันนี้
ค่ะอาจารย์
วันนี้เป็นวันจันทร์เป็นให้ถ้าสายญาติธรรมศิษยานุศิษย์เนาะ
ค่ะ
กับมหาชนทั้งหลายซื้อเอาเด้อ อาจารย์ที่ให้คือเจ้าที่เทวดาเพิ่นว่าให้ ให้สร้างเนี่ย จะไปสร้างที่ปฏิบัติธรรม จะไปสร้างพระธาตุเจดีย์คือพระธาตุวายโยนี่แหละ อาจารย์คิดว่าเขียนได้อยู่กันเทวดาคนไทย
ค่ะ
ไอ้ซื้อหน่อยก็ซื้อหน่อยเด้อซื้อตัวละ300,000ก็ซื้อไปเลย
ค่ะ
ตัวละ200,000ก็ซื้อไปเลย เอาได้คนละ70 80 100 ล้านก็ได้ยากแค่ยัง
ค่ะ
เอาคนให้พ่อแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้าสามตัวบนเด้อสามตัวบน
เดี๋ยวนะคะปากกาที่บอกออก
สามตัวบน
สามตัวบน
ให้174พระมหาจักรพรรดิคนให้นะหมด
หนึ่ง
เจ้าที่แม่เจ้าที่มันก็ให้เอาตรงกัน
174
คนให้174
ค่ะ
ทางล่างก็คือให้ ลูกศิษย์สายญาติลูกศิษย์ไปเนาะลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะ
ก็ให้70ที่เก่าหั่นล่ะมั่นใจ
70
ซื้อแม่ซื้อรถตัวเป็นแสนก็ซื้อรถตัวละ200,000ก็ซื้อรถตัวนี้อ่ะ ซื้อได้ก็ซื้อเลยตัวนี้
ค่ะ
สามตัวเนี่ย174 174 147นี่แหละสามตัวนี่
ค่ะ
ไม่มีข้อแม้ซื้อรถ มาที่นี่อาจารย์มาฝัน แต่มันคือฝัน จากที่เจ้าที่มันก็บอกเลยดิคนว่ามัน เสือกตัวนี้เอาบอก
ค่ะ
เทวดาเขาบอกแค่วันนี้ขึ้นอาจารย์ฝันพระพุทธรูปเหาะขึ้นฟ้าเหาะขึ้นลอยขึ้นฟ้ามีสี่องค์
ค่ะ
พระพุทธรูป เหาะขึ้นฟ้า อย่างนั้น
ค่ะ
พระดีรามเจ็ดเนี่ยพระพุทธเจ้าย่ามบาทได้79นี่ คือ74นั่นแหละ เพราะว่าอาจารย์ผู้ฝันอาจารย์ก็เลยเอาก็เข้าตอนนี้อาจารย์ฝันก็เลยว่าเข้ากับฝันก็เข้ากับตีเข้าเป็นคนหนึ่งนะเอาหลักก็คือ 174เอาคือเฟะเลย
ค่ะ
นั่นแหละเทวดาก็บอกกันสิแล้วก็อาจารย์ก็ฝันเป็นเพื่อนฝันเองพระพุทธรูป
ค่ะ
174คนบอกเขาจะซื้อได้หลาย ให้ว่าถือเป็นแมนถือเป็น100
174
ล้านก็ซื้อแต่ซื้อไปเลยซื้อตัวละ300,000 200,000ก็ซื้อไปเลยสามตัวนี่
ค่ะ
แมนก็วิ่งเปลี่ยนแปลงคนเราไม่ใช่ออกผมบอกเสร็จแล้วสองตัวก็74 47นี่ครับ บนได้เรียกล่างก็คือ ให้อาจารย์ให้ย้ำคือเก่าอะไรเรียกล่างก็คือ 70ก็บอกสายที่ทำเนี่ย
ค่ะ
ญาติโยมเงิน70แล้วก็37ที่เก่าละถ้าเรียกที่ให้มี6ตัวก็ซื้อคือเก่าได้ก็ซื้อคือเก่าละ แต่ว่ามันเดียวที่สุดก็คือตัวนี้ตัวล่าสุดที่ ตัวนั้นก็ซื้อคือเก่า
ค่ะ
ตัวนี้จะจุดที่แล้วคุณนาย นะครับ
ก็สรุปเลข
เทวดามันบอกว่า งานเทวดามันบอกว่าจะออกตัวนี้อาจจะสร้างบุญครับ
เทวดาเพิ่นบอกสามตัวมานี่174เนาะค่ะ
จะประทานให้ แมน174 147ซื้อครับออกตัวตรงคือ174ที่ตัวไหนซื้อเลย คนบอกให้ซื้อเยอะๆคนบอกซื้อได้หลายแสนก็ซื้อเลยคนบอกสิ
ส่วนเลขข้างล่างนี่สิเป็น70กับ37เนาะค่ะเนาะ
แมนไม่ใช่ครับ คนบอกว่าให้ซื้อได้หลายแสนเด้อคนบอกสิเชื่อเด้อเขาจะได้สร้างเร็วครับ
ค่ะ
ถ้าใครเชื่อก็ซื้อเอา
ค่ะ
เพิ่นก็บอกตอนนั้นแหละเขาว่าจะออกตัวนี้
แล้วอาจารย์ก็เลยฝันเห็น
พระมหาจักรพรรดิเนี่ยลอยขึ้นฟ้าดิออกขึ้นฟ้า
เพราะว่าธรรมเนียมของพระสงฆ์นี่พระพุทธเจ้าย่างได้79มันบ่ล่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็เรียกว่าเขากับตัวนี้อาจารย์ฝันผู้เดียวนะอาจารย์ก็ตีเป็นอาจารย์เป็นหนึ่งมันบ่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นเหาะขึ้นเพิ่นเหาะขึ้นสี่องค์
ค่ะ
ธรรมเนียมพระพุทธเจ้าย่างพระพุทธเจ้าย่างบาทเนี่ยพระเจ้ามันเกิดพระปัญญาได้79เนี่ย อาจารย์ก็เลยตี174ไปตรงกันเป๊ะพอดีเนี่ยต้องใช้ปัญญาทำนะมีปัญญาทำ มันจะไม่ได้เพราะพวกนี้ ปัญญาขั้นสูง
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละไม่ได้สงสัยแล้วคุณนาย มันก็บอกว่าสิออกตัวนี้เด้
เพิ่นบอกว่ามันสิออกตัวนี้เลยบอกค่ะสองตัวนี่ 7447สามตัวนี่ 174
แม่นแม่น แม่น แม่น แม่นแม่นเทวดาอาจารย์ว่า เพิ่นได้ซื้อหลายแสนได้
เลขข้างใต้นี่สิเป็น70กับ37เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เลขใต้ก็เป็นล่างหั่นล่ะตารางหั่นล่ะ ฮัลโหลค่ะ
มันก็ว่าจะสั่นละ
คันแฟนคลับเขาเจ้าเขามาติดตามรับชมคันเขาเจ้าเบิ่งท่านกะคันเขาเจ้ามีโชคลาภเขาเจ้าได้เบิ่งเขาเจ้าไปเสี่ยงโชคลาภกะ ถ้าเขาโชคดีเขาเจ้าก็เฮ็ดบุญมานำค่ะอาจารย์
แม่มันบอกตามนั้นเด้ว่าแม่อาจารย์บอกเองเนี่ยมันบอกตามนั้นเด้ มันบอกว่าให้ซื้อได้หลายแสนเด้อผมว่า
ค่ะ
ซื้อตัวเป็นได้หลายแสนขึ้นไปก็ว่า ตัวละ200,000 300,000ก็ได้กำลังที่เทวดานะที่เจ้าที่นะ มันว่ามันจอบตัวนี้มันว่าบอกญาติธรรมบอกสายบุญบอกญาติโยมบอกว่าบอกให้ญาติบอกญาติโยม
อาจารย์เคยให้ผู้ใดมาอยู่บ่ค่ะตัวเลข
ไม่ได้ให้ไปเด้แต่คือให้แต่คือออกอากาศก็คือให้ คุณได้ครับ
ค่ะ
พอมันเป็นวงกว้างไงคนจะซื้อเป็นล้านล้านคน2 ล้าน 3 ล้านคนก็จะได้เยอะถ้าซื้อคนคนละแสนละแสนหรือว่า200,000
ค่ะ
300,000เงินจะเข้าวัดมันไม่ต่ำกว่า600-700 ล้าน มันได้จริงๆนี่นายไม่ได้พูดเล่นเลยแต่คนละบาทคุณนายว่าสมมติว่าคนมาทำบุญอย่างคนละบาทคนละ5 บาทคนไม่รู้คนเยอะๆนี่มันก็ได้เยอะได้คุณนายอันนี้คนซื้อกันระดับนี้นี่เงินเข้าวัดนี่มัน600-700
ค่ะ
ล้านคนนี้มันไม่ธรรมดาเนี่ย
แม่นอยู่ค่ะคันท่านผู้ชมเขามาติดตามรับชมแล้วคันเขาเจ้ามั่นใจเขาเจ้า
นั่นแหละ
มีความรู้สึกว่าได้ผ่านมาแล้วเทื่อหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเจ้ายังบ่ทันได้ผ่าน
ตัวแรก
ค่ะบ่ทันได้เขามาติดตามรับชมใน
ใช่
ของอาจารย์นะคะเพราะว่าบางคนก็อาจจะเห็นหรือว่าบางคนก็อาจจะบ่เห็นค่ะ อันนี้เฮาก็บ่รู้คือกัน
ตามมันละ ผู้ใดมีบุญผู้ใดมีบุญผู้นั้นก็ได้ผู้นั้น
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดมีบุญเขาจะไม่สงสัยเขาจะไม่วังเวงเขาจะซื้อเลย นี่แหละมันบอกที่มันคือแล้วเขาเรียกที่หายไปก็คือย่างคือเก่าเด้อต้องซื้อไปคือได้คือเก่านะมันต้องตัดใจว่า
ค่ะ
เพื่อว่าเพื่อเขาล็อกนะ เพื่อเขาล็อกแต่ว่าอาจารย์มาตัวแรกตัวมันบอกนี่อาจารย์ก็ว่าเลยไปเอาตัวนี้แหละตัวที่คนบอกหลายๆเนี่ย มันบอกอาจารย์ตัด
ถ้าอาจารย์สิให้ตัวเก่าอาจารย์อันบอกให้เลยค่ะตัวเก่าที่บ้านให้เอานำนะแม่แต่ว่าเจ๊ตังให้อาจารย์เอาแขนๆให้ท่านผู้ชมเลยนะ
แล้วก็เขาจะก็ซื้อไปเลยละอาจารย์เขียนหรือตัวที่ถ่ายมันบอกว่าจะออกไป
อันแขนๆนะคือเจ๊ตังสิสรุปคลิปนี้แหละค่ะว่าเจ๊ตังก็สรุปแต่174 70แล้วก็37แค่นั้นค่ะส่วนตัวอื่นเจ๊ตังบ่ได้เว้าเด้
แม่น เออแต่พระเจ้าเนาะ
ค่ะเพราะว่าตัวอื่นน่ะมันเป็นคลิปก่อน
อันนี้คือสุดท้าย เออสุดท้ายแล้ว
หน้านี้ ถ้าอาจารย์ว่าสิให้ตัวกัน มันก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่าก็สิหลายโพดบ่หรือว่าคันสิเอามาเป็นตัวกันก็ได้แล้วแต่อาจารย์ค่ะ
มาหลายแล้ว เป็นตัวการแล้ว
คันว่ามั่นใจก็เอาแขนๆเลยค่ะอาจารย์
ใช่
ตัวสุดท้ายเขาบอกเลยเนาะ
ฮะ
ตัวเขาบอกเลยละ
เพราะว่ามันเป็นการลงทุนหลายเด้อาจารย์
นั่นแหละนี่เราบอกตัวนี้แหละตัวสุดท้ายนะ
2
คนนายจัดไปเลยนี่ตัวสุดท้ายนี่
อ๋อ
74 47
174
174 70กับ37เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันมีหยังอีกที่บอกแฟนคลับอยู่บ่คะอาจารย์
มีแล้ว มีแค่นี้มีแค่นี้แหละเอารับพรเด้อรับพรเป็นบุญกุศล
ค่ะ
จะให้คาถาดีคาถาเทพคาถาเทวดาคาถา พระศรี
ค่ะ
จะให้คาถาดีคาถาพระศรีเป็นพรอันประเสริฐจาก สวรรค์เด้อ รับพรเด้อ โอศิลคุณาพยยมราชวาปะโมกติอิสิจตุมภาจวาทรุมวานวสุปเตระสีวารตะอภาเพทานาคาเวลังธรรมสเรทวะอรหัจขะรังนาคาพุทธคุณารติพุทธยามิหังนาคราชอินทราสรวหังคูวจะอุหะนัทายะโอกติข้อนาคานิทิราจงเกิดจิรุตเทินโอกะชิชิชิเกิดโชคลาภดลบันดาลแก่ทุกท่านทุกคน ทุกท่านทุกคนให้มีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในวันนี้ด้วยเถิด
สาธุค่ะ
ตอนนี้แหละเนาะนาย
สาธุเจ้าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสำหรับคลิปนี้นะคะกับอาจารย์ สมัยนะคะ เพิ่นกะ ได้ให้แนวทางมานะคะ เพิ่นว่า พระอาจารย์เพิ่นกับฝันดีเนาะ มีองค์เทวดาสี่องค์เหาะขึ้นฟ้ามาบอกตัวเลขนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะสรุปตัวเลขของพระอาจารย์นิรนามนะครับเนาะเพิ่นให้เลข
ที่ผ่านมาอาจารย์ก็บอกว่าเพิ่นเคยบอกถูกนะคะ อันนี้แอดมินก็ยังบอ ท่านได้สัมผัสนะคะว่าตัวเลขที่พระอาจารย์ให้มามีโชคอีหลีบอ
เหนือนะครับเป็นเลข 174นะครับ
งวดนี้สิเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชม
เหนือ 174เลขใต้
เฮาก็สิได้รู้นำกันรู้พร้อมกันก็คือมื้อนี้แหละนะคะ
70และ 37นะครับส่วนมีตัวเลขความฝันของ
เพิ่นว่าให้สามตัวบน
พระอาจารย์นิรนามนะครับเนาะเพิ่นให้ตัวเลขมานะครับเพิ่นฝันเมื่อคืนเป็นเลข
สามตัวเหนือ บนเหนือ
74และ47นะครับเดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลข
ค่ะ สามตัว
ของพระอาจารย์นิรนามให้ท่านผู้ชมฟังเนาะครับเนาะเลขเหนือ
เลขทางเหนือ
174 เลขใต้
174 นะคะ
70 และ 37 นะครับ
วันนี้เลขใต้
ส่วนเลขความฝันนะครับเนาะเพิ่นได้ตัวเลข
7037 นะคะ
74 และ 47 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของพระอาจารย์นิรนามก็เอาไปเป็นแนวทางด้วยครับเด้อ
สำหรับ เลข บนเหนือนี่ท่านผู้ชมก็คือสามารถ
เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะเด้อครับเด้อ
จับวนกันได้อยู่นะคะ
แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคโชคมั่นหมานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ